โอเคมาพี่ๆนะวันนี้ผมก็จะพามาดูตัว เป็นตัว ทรงลูกโม่ทรงใหม่นะผมเป็นงาน2ระบบนะยิงปลายิงหนูนะผมนี่นะ ผมเคยรีวิวไปรอบนึงแล้วนะก็ตัวนี้ในราคา 1,390 เท่านั้นนะครับผม ติด roller ให้แบบนี้เลยนะได้อุปกรณ์แถมครบชุดแบบนี้เลยนะผมลูกดอกปลาลูกดอกหนูนะผมนี่นะลูกดอกยิงหนูก็จะเป็นลูกยาวนะผม วันนี้ผมก็จะมา test วิธีการใช้งาน2ระบบให้ดูนะ คือก็ยิงเหมือนกันนะครับผมแค่เปลี่ยนเป็นลูกดอกยิงปลากับยิงหนูเท่านั้นนะลูกดอกยิงปลาก็จะเป็นมินิสั้นๆอย่างนี้นะผมแต่ลูกดอกยิงหนูจะเป็นยาวๆแบบนี้นะ ผมก็จะมา test ให้ชมแล้วกัน ว่ามันจะแรงแค่ไหนตัวนี้คือแบบเสถียรมากเป็นไม้เบานะผมเป็นไม้พาราอบแห้งนะยิงมือเดียวยกมือเดียวได้นะครับผม ผมเคยเอาไปยิงปลาสะพานได้ด้วยนะผมตัวนี้ในระยะชัก43เซนนะครับผม ตั้งใจทำ43นะไม่อาจจะตั้งใจแบบว่าไม่อยากให้เหมือนใครอ่ะ ก็จะติด roller เปลือยไปให้อย่างนี้นะแล้วก็แถมเชือกตัวนี้ผมตัดยางเป็น10เซนนะครับผมกระบอกสายแถมให้ ก็คือในราคา 1,390 ก็คุ้มๆเลยนะครับผมได้อุปกรณ์ครบชุดแบบนี้นะ คือไม่ต้องไปหาอะไรซื้อเพิ่มเติมนะครับผมมันคุ้มไม่มีค่ายไหนทำแล้วล่ะ ก็มีที่นี่ที่เดียวนะ ก็ตัวนี้คือบอกว่าเลยเสถียรมากทำออกมาทีเดียวคือไม่ต้องปรับไม่ต้องแก้อะไรคือยิงแบบยิงดีเลยแหละ ผมชอบมากตัวนี้นะมันเบาแล้วก็มันยิงแรงยิงเสถียรดีเล็งตรงไหนแม่นตรงนั้นนะครับผม มันแม่นลูกไม่แกว่งซ้ายออกขวาอะไรมันต้องไม่ต้องปรับไม่ต้องแก้อะไรเยอะเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมมาขึ้นยางให้ชมแล้วกันแต่ผมขออนุญาตเดี๋ยว ผมขออนุญาตนั่งขึ้นแล้วกันนะผมเพราะว่าผมรีวิวสินค้ามาเยอะมากแล้วผมทีนี้ผมดึงไม่ว่าจะเป็นตัวไหนตัวไหนผมดึงหลายรอบแบบวันหนึ่งผมดึงเป็นพันเกือบพันครั้งอะอะไรผมรีวิวมาเยอะแล้วทีนี้ผมเจ็บกล้ามเนื้อกล้ามตัวผมเจ็บแขนเจ็บท้องไปหมดแล้วนะผม หน้าท้องเนี่ยผมโอ้โหผมก็เลยอยากจะขออนุญาตใช้เท้านะก็พยายาม เอ้ยเดี๋ยวเท้าหลุด ต้องเท้าหลุดนะครับผม นี่นะ ใครแรงดีๆหรือว่ากำลังใหม่ๆก็เอาขึ้นปกติได้เลยนะแต่ผมก็ ขออนุญาตเอา ใช้เท้านั่งแล้วกันนะมาเทสตัวยิงปลาก่อนนะครับผม ว่าลูกดอกมันจะยิงออกเสถียรแค่ไหนนะมาดูแล้วกันนะผมว่าผมบอกเลยว่ายิงดีมากตัวนี้นี่นะครับผมใครสนใจก็ทักแชทแอดไลน์หน้าช่องผมนะ ในแอปแดงนะครับผม แอปแดงผมก็กดเข้าไปมันจะมีเบอร์โทรมีแอดไลน์นะ มาเดี๋ยวมายิงปลาในระยะ10 เมตรแล้วกัน ยิงขวดนะครับผม ยิงขวดขวามือสีแดงนะ นี่นะผมแรงๆเลยนะ ก็ได้แบบประมาณนี้นะแล้วก็มาเดี๋ยวมา test ตัวยิงหนูให้ชมอีกรอบแล้วกัน นี่ทิ้งไปเลยนะ ตัวยิงหนูก็จะเป็นตัวยาวนะผมนี่นะลูกดอกขนาด70 เซนนะ ก็จะใส่เหมือนตัวยิงปลานะครับผม ผมก็จะใส่เป็นตัวยิงปลาเลยนะ ตัวนี้ safe ขึ้นง่ายมาก ก็จะนั่งขึ้นเหมือนเดิมนะผมขออนุญาตนั่งขึ้นนะครับผม เพราะว่าผมเจ็บกล้ามท้องเจ็บกล้ามแขนนะ พยายามเหยียบดีๆจะให้ตีนมันหลุยนะครับผม ก็นี่นะก็จะยิง หนูมันไม่ได้ยิงไกลขนาดนั้นหรอกแต่ผมจะ test ให้ดูตอนระยะ10 เมตรเลยแล้วกัน ลูกดอกยิงหนูนะผมอาจจะโดนไม่โดนนะผมเพราะมันไกลนะผม ลง safe นะยิงมือเดียวเลยนะผม โอ้เดี๋ยวมือสั่นนะ นี่นะผม แรงๆนะระยะ10 เมตรแต่ผมยิงมือเดียวมามันมือสั่นนะผม ก็ยิงถึงนะผมเข้าทะลุไหนไม่รู้ทะลุกระบอกเลยเห็นไหม มันทะลุกระบอกเลยนะผมไม่ใช่ว่ามันแรงมากเลยนะผมตัดยาง10 เซนนะผม จะออกไงวะเนี่ยชิบหายละ ว้า มันไปทะลุท่อเลยนะผม แล้วผมจะเอาลูกดอกออกไงวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมจะเทสยิง หนูให้ชมอีกรอบแล้วกันเดี๋ยวผมเอาลูกดอกออกก่อน ไม่น่าเลย เอาเชมา เทสให้ชมอีกรอบแล้วกันนะ สำหรับตาตัวยิงหนูนะ เซฟขึ้นได้แล้วนะ มา ขออนุญาตนั่งนะ เจ็บกล้ามท้องกล้ามขานะ โอเคพยายามเหยียบอย่าให้ อึ๊บ มาอีกรอบแล้วกันเดี๋ยวผมยิงสองมือแล้วกันนะ นี่นะผมเรียบร้อย ก็โดนอยู่นะโดนตรงก้นนะผมมาดูขวดลูกดอกหายไปไหนแล้ววะ เห็นแต่ต้มส้มนะผม เวรกรรม มุดไหนวะเนี่ย โอ้โหลูกดอกผมมุดไหนวะเนี่ย ชิบหายแล้วหาลูกดอกไม่เจอผมพี่ๆนะแต่เห็นไหมมันยิงแรงนะผม เอ้ยลูกดอกผมหายไหนวะเนี่ย โอเคงั้นผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับตัวนี้นะลูกโม่ครับโอ้โหสินค้าตัวนี้ตัวดังใน TikTok เลยนะ 1,390 เท่านั้นนะครับผม แรงๆตึงๆเลยนะฝากด้วยแล้วกันนะครับผมนี่นะ โอเค ใครสนใจทักแชทแอดไลน์หน้าช่องผมมาเข้ามาได้เลยนะสินค้าพร้อมมี ประกอบให้วันสองวันก็ได้ออกแล้วนะครับผมรอไม่นานนะเพราะว่าทำสินค้าออกมาก็คือตัวนี้ ทำสีเสร็จออกมา60กระบอกแล้วนะกำลังสั่งกำลังทำตัดเข้ามาอีก200กระบอกนะครับผมก็ทำเองตัดเองนี่แหละแต่โรงไม้ผมอยู่ข้างล่างนะจะอยู่คนละโรงกับโรงประกอบนะครับผม ก็มาวันนี้60ลำ แล้วก็เหลืออีก200ลำนะครับผมสำหรับงานตัวนี้นะ สินค้าตัวนี้คือขายดีมากครับผมลูกค้าสั่งจองตอนนี้ก็เกือบ100ออเดอร์แล้วนะ สำหรับงานตัวนี้ตัวเดียวนะผม100ออเดอร์เนี่ย ก็ใครสั่งใครสนใจก็จัดมานะครับผมยิงปลายิงหนูช่วงนี้หน้ายิงหนูกำลังมาเลยนะ รีบจัดเถอะครับผมว่ามันคุ้มที่สุดแล้วแหละ ยิงปลาได้นะผมยิงปลาใหญ่ๆปลาชะโดอะไรเข้านะผมในระยะ ผมให้เต็มที่เลยนะ15 เมตรถึง20 เมตรได้เลยนะตัวนี้นะ โอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม มาสนใจทักแชทไลน์ผมมาครับผม